หุ้นน่าสืบในสัปดาห์นี้เป็นอีกหนึ่งหุ้นขนส่งมวลชนขนาดใหญ่ที่เป็นหุ้นยอดนิยมของนักลงทุนติด 5 อันดับแรกของหุ้นที่มีนักลงทุนรายย่อยถือหุ้นอยู่มากที่สุดกว่า 100,000 ราย เราลองพูดถึงหุ้น BTS ที่โดนผลกระทบจากโควิด -19 จนกำไรหดตัวอย่างชัดเจน เราจึงจะไปสืบพร้อมกันว่าภาพการฟื้นตัวของ BTS เป็นอย่างไร หลายโครงการที่กำลังเร่งลงทุนในจังหวะที่ราคาหุ้นมีส่วนลดจากราคาที่ปรับตัวลงมาจะเป็นโอกาสเข้าซื้อเพื่อถือลงทุนในระยะยาวหรือไม่ พบกับสืบสต็อก Sherlock Hoon นอกจากรับงานสัมปทานเดินรถไฟฟ้าที่เป็นรายได้หลัก 92% ของรายได้ทั้งหมดแล้ว BTS ยังทำอีก 3 ธุรกิจ คือธุรกิจสื่อโฆษณา ธุรกิจบริการ และธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ มาตรการล็อกดาวน์ส่งผลกระทบโดยตรงต่อจำนวนผู้ใช้รถไฟฟ้า กระทบรายได้โฆษณาบนสถานี และส่วนแบ่งกำไรจาก UCity และ BTS GIF ซึ่งนั่นทำให้ไตรมาสแรกของปี 63 ปี 64 กำไรของ BTS หดตัว 50% เหลือ 443 ล้านบาท แต่หากพิจารณาเพียงแค่ธุรกิจหลักอย่างธุรกิจรถไฟฟ้าที่ทำรายได้ในช่วงไตรมาสแรกเกือบ 9,000 ล้านบาท เติบโต 36% จากช่วงเดียวกันของปีก่อน สาเหตุหลักมาจากการเพิ่มขึ้นของรายได้การรับจ้างเดินรถไฟฟ้า การขยายเส้นทางรถไฟฟ้าและค่าบริการที่เพิ่มขึ้น และมีรายได้จากการติดตั้งระบบรถไฟฟ้าสายสีเขียวเหนือเข้ามาช่วยชดเชยจำนวนผู้โดยสารที่ลดลง ขณะที่จำนวนผู้โดยสารรถไฟฟ้าก็ฟื้นตัวเร็วยอดผู้โดยสารเดือนสิงหาคมเพิ่มขึ้นมาอยู่ที่ 13 ล้านคน ใกล้เคียงกับค่าเฉลี่ยรายเดือนของปี 62 ที่ 14 ล้าน9แสนคน ราคาหุ้น BTS ดิ่งหนักในช่วงแรกของการแพร่ระบาด จนราคาลงไปทำโลในรอบ 3 ปีที่ 7 บาท 90 สตางค์ แม้จะ rebound ขึ้นมา แต่ล่าสุดราคาหุ้นก็แกว่งตัวลงอีกครั้ง มาเทรดบริเวณ 10 บาท โดยราคาหุ้นลดลงไปกว่า 40% จากจุดสูงสุดเมื่อปลายปีก่อนที่ 14 บาท 40 สตางค์ ด้านผลการดำเนินงานที่ผ่านมาจะเห็นว่ากำไรของ BTS ค่อนข้างผันผวน ปีไหนมีกำไรพิเศษ กำไรสุทธิก็จะพุ่งขึ้นมา อย่างเช่นงบปี 63 ปี 64 ที่กำไรพุ่งทะลุ 8,000 ล้านบาท เพราะมีกำไรพิเศษเกือบ 3,400 ล้านบาท หลักๆมาจากการขายบริษัทร่วมให้กับ CPN และรับรู้ส่วนแบ่งกำไร UCity หากตัดรายการพิเศษเหล่านี้จะมีกำไรปกติ 4,700 ล้านบาท แต่ก็ยังโตจากงวดปี 62 ปี 63 ถึง 47% วิกฤตโควิด -19 ส่งผลกระทบโดยตรงต่อการดำเนินธุรกิจของ BTS และนั่นทำให้กำไรของ BTS ในปีนี้เสี่ยงที่จะลดลงมากกว่า 50% และถึงแม้ธุรกิจรถไฟฟ้าจะฟื้นตัวเร็ว แต่ธุรกิจอื่นยังต้องใช้เวลา แถมอยู่ในช่วงเร่งลงทุนหลายโครงการพร้อมกัน จึงอาจใช้เวลามากกว่า 2 ปี ที่กำไรจะกลับมาเทียบเท่ากำไรปกติของงวดปี 62 ปี 63 ปัจจุบัน BTS กำลังอยู่ในช่วงลงทุนโครงการใหญ่หลายโครงการ โดยเฉพาะโครงการรถไฟฟ้าสายสีเหลืองและสีชมพูที่อยู่ระหว่างก่อสร้างงานโยธา โครงการสนามบินอู่ตะเภาและโครงการมอเตอร์เวย์2สายที่เซ็นสัญญาไปแล้ว นอกจากนี้ BTS กำลังจะได้รับการต่ออายุสัมปทานรถไฟฟ้าสายสีเขียวออกไปอีก 30 ปี แลกกับภาระหนี้แทนกทม.ราว 110,000 ล้านบาท โดยจะเปลี่ยนเงื่อนไขสัญญารับจ้างเดินรถสายสีเขียวส่วนต่อขยายทั้งหมดให้สิ้นสุดพร้อมกับสายสีเขียวหลักเดิม และจะนำสัญญาเดินรถดังกล่าวมารวมกับสัญญาสัมปทานสายสีเขียวหลักเป็นสัญญาใหม่ในรูปแบบ PPP Net Cost เป็นเวลา 30 ปี การลงทุนโครงการใหญ่หลายโครงการพร้อมกันจำเป็นต้องใช้เงินทุนก้อนใหญ่สำหรับ BTS หากดูอัตราส่วนหนี้สินที่มีภาระดอกเบี้ยต่อส่วนของผู้ถือหุ้นล่าสุดที่ 1.3 เท่า BTS ยังสามารถก่อหนี้เพิ่มได้อีกราว 4-5 หมื่นล้านบาท เพียงพอกับแผนใช้เงินลงทุนงบปี 63 ปี 64 ที่ 26,000 ล้านบาท อย่างไรก็ตามการคาดการณ์ต่างๆข้างต้นตั้งอยู่บนสมมติฐานไม่เกิดการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 รอบ 2 อีกทั้งความเสี่ยงจากแผนการลงทุนที่อาจไม่เป็นไปตามคาด อย่างโครงการรถไฟฟ้าสายสีเหลืองและสีชมพูที่อาจถูกเลื่อนเปิดให้บริการออกไปจากเดิม แต่ล่าสุดผู้บริหารคาดว่าจะสามารถเปิดดำเนินการได้บางส่วนตั้งแต่เดือนตุลาคมปี 64 เป็นต้นไป ส่วนสายสีส้มมองว่าไม่น่ากังวลหากไม่ชนะการประมูล เนื่องจากมีเครือข่ายรถไฟฟ้าที่ครอบคลุมอยู่แล้ว ด้านความเห็นนักวิเคราะห์ใน IA Consensus ส่วนใหญ่ยังแนะนำซื้อหุ้น BTS ให้ราคาเป้าหมายปีนี้ 12 บาท 70 สตางค์คิดเป็นอัพไซด์ถึง 27% โดยบางโครงการอย่างสนามบินอู่ตะเภาและสัญญาใหม่สัมปทานสายสีเขียวยังไม่ถูกนำมารวมในประมาณการ แม้ส่วนลดราคาหุ้น BTS กว่า 40% จากจุดสูงสุดปลายปีก่อน ดูน่าสนใจไม่น้อยที่จะเข้าเก็บหุ้นเพื่อลงทุนระยะยาว แต่นักลงทุนก็ต้องไปทำการบ้านต่อ ถึงโครงการลงทุนต่างๆ ทั้งที่กำลังลงทุนและมีแผนลงทุนในอนาคต ว่าจะต่อยอดการเติบโตให้กับ BTS ได้มากน้อยแค่ไหน